สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็มาทำสวน อ่าสามเดือนแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะอ่าเดี๋ยวดูกล้องหลังนะ เออโน่นเห็นนะ รกมากนะซูมให้ดูนะ นี่กำลังลุยป่ากันนะนะนะ กำลังลุยป่ากัน อ่า มันถอนกล้าเลย <laughs> รกมากนะรกมากรกมาก ยอมรับเลย ตรงนี้ หญ้าก็ตัดหมดละเหลือแต่นั่นแหละทำริมขอบบ่อนะอันนั้นจะเป็นบ่อนะอ่าเป็นบ่อ อันนั้นเป็นคลองไผ่ไหม อ่าลำตะคองเขายายเที่ยงนะ นั่นเป็นเขายายเที่ยงนะอ่า ฝนตกแล้วเขายายเที่ยงนะ ที่อ่าง ตอนนี้เขามีงานกินปลาเขื่อนลำตะคองกันนะ แต่ผมไม่ได้ลงไปหรอกลงไปก็รถไม่ถึง นะ ลงไป รถเยอะผมก็เลยกลับรถเลยนะ ฝนจะตกแล้วฮะมืดครึ้มมาแล้วนะฮะ จะตัดกันเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ทำเล่นๆไม่ได้นะ เดี๋ยวตัดไม่เสร็จ ฝนตกก่อน ทำแต่เช้าแล้วครับเนี่ย แต่เช้าเลย อ่าตรงนั้นก็ริมบ่อก็ถอนนะมันจะมีพวกไม้พวก ไม้ที่เขาปลูกไว้นะไม้สวยงามนะ อ่าต้องขุดเป็นกอเป็นกอนะฮะอ่า อ่าสาวๆก็มา สี่ห้าคน มาแล้วมาแล้ว ว่าแล้ว ฝนตกแล้วครับ ตัดหญ้ามันไม่รีบกันนะก็ฝนตกนะ ต้องรีบตัดเนี่ยฝนจะตก ตกแล้วครับ
เทลงไปไกลๆเลยเอาลงไปลึก
มาแล้วฮะอันโน้น ไปป่าเห็ดนะเสียงมา ฝนตกเลย นี่ กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะหญ้ากอใหญ่ เอาไว้หน้ารถก็ไม่ไหว มาแล้วมาแล้ว ตกแรงแล้วครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ขาวกุ
แรงซะด้วยนะ
เอาละครับ ฝนตกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับตัดไม่เสร็จแต่ต้องรอฝนหยุดแล้วอีกนิดเดียวนะตรงนี้
ดีนะ
เอาละครับสวัสดีครับ